ในชีวิตนี้ไม่มีอุปสรรคใดใหญ่เกินไปที่จะข้ามผ่านได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่หลายคนต้องเผชิญ นั่นคือ เรื่องของหนี้สิน ความกดดันที่ทำให้เราท้อแท้ แต่ในทุกความท้าทาย ย่อมมีทางออกเสมอ เมื่อเรามีหนี้สิน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยิ้มรับความจริง แต่ให้เรามองหนี้สินเป็นแรงผลักดัน การที่เรารู้ว่าเรามีภาระนี้ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการสร้างชีวิตใหม่ มองมันเป็นการเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงเราในทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราก้าวไปข้างหน้า เริ่มต้นด้วยการสร้างแผนการที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การหาวิธีเพิ่มรายได้ หรือการใช้เครื่องมือในการจัดการหนี้สินที่มีอยู่ ทุกอย่างเริ่มจากก้าวแรก ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างได้ในทันที แต่เกิดขึ้นจากการค่อยๆทำให้สำเร็จทีละขั้นตอน วินัยคือกุญแจสำคัญ เราอาจต้องปรับเปลี่ยนชีวิต ลดความฟุ่มเฟือย และให้ความสำคัญกับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ทุกความท้าทายสอนให้เรามีความอดทนและความมุ่งมั่น หนี้สินอาจทำให้เราเหนื่อยล้า แต่ความมุ่งมั่นในการปลดหนี้จะนำเราไปสู่อนาคตที่มั่นคง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ หนี้สินอาจเป็นอุปสรรคในวันนี้ แต่ในวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องที่เราผ่านมาได้ด้วยพลังใจ ความอดทน และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวต่อไปสู่การปลดหนี้ สู่ชีวิตใหม่ที่เราฝันไว้ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจ และอย่าลืมว่าทุกอย่างเริ่มจากก้าวแรก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ